สวัสดีครับชาวราศีมิถุนผู้มีไหวพริบและมากความสามารถยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7ช่องที่จะไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆครับ วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนามิถุนครับที่ต้องบอกเลยว่าเราจะมาพูดกันในเรื่องของดาว3ดวงที่ตรีโกณกันในราศีธาตุลมครับ โครงสร้างของดาวตรีโกณธาตุลมชุดนี้เนี่ยถือว่าให้คุณอย่างมหาศาลกับชาวลัคนาราศีมิถุนครับเพราะว่าถือว่าเป็นภพที่ดีของคุณทั้งสิ้นแล้วก็อยู่ในมุมที่ตรีโกณถึงลัคนาโดยตรงนะครับนั่นก็คือเรียกว่าอยู่ในภพที่1นะครับก็คือภพตนุนะครับภพปุตตะภพที่5แล้วก็ภพสุภะภพที่9ครับ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์การลงทุนนะครับต่อยอดจนเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งเพื่อไขว่คว้าและก็ได้ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาตามรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนอื่นครับขอให้ข้อมูลเพื่อความมั่นใจช่องโหรชัดๆใช้การพยากรณ์ตามการคำนวณตามโหราศาสตร์ไทยนิรายนะนะครับตัดอายนังสะแบบลาฮิรีซึ่งให้ตำแหน่งที่ถูกต้องตรงกับตำแหน่งดาวจริงบนท้องฟ้าครับแล้วก็ตรงกับข้อมูลขององค์การนาซาเลยทีเดียวครับ ซึ่งคุณสามารถมั่นใจได้ถึงความแม่นยำในการคำนวณตำแหน่งดาวและก็วันที่ดาวย้ายราศีว่ามันจะถูกต้องตรงตามตำแหน่งจริงบนท้องฟ้านะครับ เรามาเริ่มการพยากรณ์การตรีโกณของกลุ่มดาวในราศีธาตุลมเลยนะครับ อันที่จริงแล้วเนี่ย ราหูและพฤหัสบดีเนี่ยเขาได้ตรีโกณกันรออยู่แล้วนะครับแต่ขาดอีกราศีหนึ่งก็คือในมุมของราศีตุลนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยดาวอังคารครับเลข3ได้โคจรเข้ามาอยู่ในราศีตุลนะครับ ซึ่งดาวอังคารมาอยู่ในราศีตุลตรงนี้เนี่ยเขาได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นประหรือเป็นปรเกษตรนะครับคือย้ายโคจรเข้ามาในวันที่ 13 กันยายนไปจนถึง 27 ตุลาคม 2568 ครับ ส่วนดาวพฤหัสบดีครับซึ่งได้อยู่ในราศีมิถุนรออยู่ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมนะครับแล้วก็จะอยู่ไปจนถึงวันที่ 18 ตุลาคมแล้วค่อยย้ายไปที่ราศีกรกฎนะครับส่วนราหูนั้นก็รออยู่เหมือนกันนะครับราหูย้ายเข้ามาตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคมและจะอยู่ยาวไปจนถึงปลายปีหน้าเลยครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยการพยากรณ์ดาวตรีโกณนี้ก็เรียกว่าเป็นการพยากรณ์ในช่วงที่มีผลก็คือวันที่ 13 กันยายนไปจนถึงวันที่ 18 ตุลาคม 2568 นี้ครับ ก็เป็นช่วงที่ดาวอังคารย้ายเข้ามาแล้วก็ดาวพฤหัสบดียังไม่ได้ย้ายออกไปสู่ราศีกรกฎนะครับ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นครับดาวอังคารในภพปุตตะนะครับเรื่องราวของชาวมิถุนนะครับเริ่มต้นที่ดาวอังคารเลข3ครับดาวอังคารในดวงของคุณเป็นดาวเจ้าเรือน2ภพก็คือภพลาภะนั่นหมายถึงโชคลาภรายได้ความสำเร็จแล้วก็มีความหมายของภพอรินะครับก็คือเรือนที่6จากลัคนาก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีพิจิกครับ ซึ่งตรงนี้อังคารหมายถึงการแข่งขันอุปสรรค ศัตรูแล้วก็ปัญหานะครับ ดาวอังคารดวงนี้ได้โคจรมาอยู่ในราศีตุลซึ่งเป็นภพปุตตะของคุณครับ ปุตตะเป็นเรือนแห่งการความคิดสร้างสรรค์ การริเริ่มโครงการใหม่ๆการลงทุนระยะสั้นหรือเสี่ยงโชคนะครับบุตรบริวารแล้วก็ความรักความบันเทิง เมื่อนำความหมายมารวมกันการที่ดาวเจ้าเรือนโชคลาภนะครับแล้วก็อุปสรรคนะฮะลาภะและอริเนี่ยนะครับมาอยู่ในภพที่เรียกว่าเป็นปุตตะก็คือการสร้างสรรค์และการลงทุนจึงหมายความว่าคุณมีความปรารถนา ที่จะสร้างรายได้แล้วก็โชคลาภนะครับลาภะ ผ่านการริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆหรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงนะครับหรือเป็นสิ่งใหม่ๆในเรื่องของความรักก็เป็นไปได้ครับ ในขณะเดียวกันสิ่งเหล่านั้นก็อาจจะนำมาซึ่งปัญหาและอุปสรรคมาด้วยพร้อมๆกันนะครับตามความหมายของอริครับ ประกอบกับว่าดาวอังคารในตำแหน่งนี้ได้สถานะที่เรียกว่าเป็นประนะครับก็คืออ่อนกำลังครับไม่มั่นคง ดังนั้นหากคุณจะมุ่งไปที่การเสี่ยงโชคอย่างเดียวหรือทำโครงการใหม่ๆโดยขาดการไตร่ตรองเนี่ยเรียกว่าอาจจะพบความผิดหวังนะครับหรือว่าสร้างศัตรูได้ง่ายอันนี้เป็นจุดตั้งต้นที่จะบอกว่าพลังความคิดสร้างสรรค์ของคุณนั้นมีมหาศาลแต่ยังเป็นพลังงานดิบที่ต้องได้รับการ support จากอีก2ดาวครับ เรามาถึงดาวพฤหัสบดีครับหมายถึงว่าดาวพฤหัสที่ทับลัคนาของคุณอยู่ในภพตนุนะครับ ตัวพลังงานจากดาวพฤหัสตรงนี้เป็นตัวตนที่แข็งแกร่งแล้วก็เปี่ยมปัญญาของดาวพฤหัสบดีเลยนะครับ กระแสของดาวพฤหัสที่กุมลัคนาของคุณในราศีมิถุนซึ่งอยู่ในภพที่เรียกว่าภพตนุนั้นเนี่ย ตนุหมายถึงตัวตนบุคลิกภาพชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อมทิศทางทั้งหมดของชีวิตคุณนะครับ ดาวพฤหัสถือเป็นดาวประธานแห่งศุภเคราะห์นะครับเป็นดาวที่ให้คุณมากที่สุดและในตอนนี้เนี่ยก็คือมาทับลัคนาของชาวราศีมิถุนอยู่นะครับเรียกว่า เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆของคุณนะครับซึ่งดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะก็คือการงานแล้วก็ดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิหมายถึงคู่ครองหุ้นส่วนครับ มีความหมายที่ดีทั้งนั้นเลยนะครับการที่ดาวเจ้าเรือนการงานแล้วก็ดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับมากุมลัคนานั้นย่อมหมายความว่าตัวตนของคุณจะโดดเด่นนะครับในเรื่องการงานเป็นอย่างยิ่งแล้วก็มักประสบความสำเร็จได้โดยการมีหุ้นส่วนหรือคู่ครองเข้ามาสนับสนุนครับ ตอนนี้เนี่ยการงานจะมีอิทธิพลต่อชีวิตนะครับการงานเป็นชีวิตของคุณเลยในช่วงเวลานี้นะครับ แล้วก็ความพิเศษสุดยอดมันอยู่ตรงนี้ครับ ดาวพฤหัสบดีที่กุมลัคนาในราศีมิถุนนี้เนี่ยได้องค์เกณฑ์สำคัญที่ว่าเรียกว่านระเอกเกณฑ์นะครับนระแปลว่าคนนะฮะองค์เกณฑ์ของราศีที่เป็นรูปคนซึ่งราศีมิถุนก็เป็นราศีรูปคนนะครับ เป็นองค์เกณฑ์ที่มอบสติปัญญาที่เรียกว่าลึกซึ้งนะครับของดาวพฤหัสบดีนะปัญญาในระดับสูงเลยนะครับความสำเร็จเกียรติยศชื่อเสียงทำให้เป็นที่ยอมรับนับถือของคนทั่วไป แม้ว่าตรงนี้ดาวพฤหัสบดีจะเป็นประนะครับแต่เรียกได้ว่าเป็นประที่เป็น อุจจาวิราชนะครับซึ่งก็จะ ส่งเสริมพลังของดาวพฤหัสบดีให้สูงส่งนะครับก่อนที่จะเข้าสู่จุดสูงสุดในราศีกรกฎหลังจากวันที่ 18 ตุลาคมไปนะครับ เรียกว่าพลังขององค์เกณฑ์นี้จะช่วยผลักดันประคับประคองส่งเสริมให้คุณโดดเด่นได้อย่างมากนะครับ ยังไม่หมดครับ การที่ดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือพฤหัสกุมลักษณ์ของคุณนะครับเรียกว่าได้เกณฑ์ที่เรียกว่าเกณฑ์ดอกบัวขาวหรือกมุตนะครับกมุตหรือโกมุตเนี่ยนะครับโกมุตเกณฑ์ หมายถึงดอกบัวที่บานสะพรั่งและมีกลิ่นหอมสำหรับทางโหราศาสตร์แล้วเนี่ยถือว่าเป็นเกณฑ์พิเศษของดาวพฤหัสบดีนะครับก็คือ ดาวที่พฤหัสบดีโคจรมาอยู่ในตำแหน่งที่เป็นหนึ่งแก่ลัคนาหรือกลุ่มลัคนาเนี่ยนะครับส่งผลดีต่อเจ้าชะตาเป็นอย่างยิ่งครับ ลักษณะของกมุตเกณฑ์ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ให้สติปัญญาดีนะครับมีความสามารถรอบรู้ฉลาดหลักแหลมแล้วก็มีคุณธรรมสูงนะครับตั้งตนอยู่ในคุณความดีรู้จักผิดชอบชั่วดีแล้วก็เป็นที่รักที่นับถือ รวมถึงแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะครับถือเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะครับให้คุณค่าทั้งด้านสติปัญญาคุณธรรมโชคชะตาและก็ในเรื่องของการคุ้มครองนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยถือว่า พลังที่เรียกว่าในดาวอังคารส่งมาจากภพปุตตะเนี่ยจะถูกนำมาส่งต่อนะครับให้แก่พฤหัสที่กุมลัคนาของคุณนะครับเรียกว่าก็จะนำมาส่งผลต่อตัวตนโดยตรงของคุณเลยนะครับและจุดสำคัญครับตัวปลายทางก็คือพระราหูที่อยู่ในราศีกุมนะครับ ตอนนี้เนี่ยอังคารตรีโกณแล้วพฤหัสตรีโกณแล้วนะครับอังคารกับพฤหัสเนี่ยเขาเป็นคู่สมพลกันตรีโกณในด้านที่ดีมากนอกจากนั้นแล้วก็ตรีโกณอังคารก็ตรีโกณมาถึงราหูซึ่งอังคารราหูเป็นดาวคู่ธาตุลมและตอนนี้ดาวในมุมตรีโกณนี้ทุกดวงอยู่ในราศีธาตุลมหมดเลยนะครับซึ่งพระราหูเลข8ครับสถิตเป็นเกษตรอย่างมั่นคงอยู่ในราศีกุมนะครับซึ่งเรียกว่าเป็นภพสุภะของคุณเลยนะครับภพสุภะถือเป็นภพที่ให้สูงสุดภพหนึ่งนะครับให้คุณแบบโดดเด่นมากนะครับ หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนะครับความสำเร็จที่ยั่งยืน การศึกษาขั้นสูงการเดินทางไกลแล้วก็โชคช่วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยราหูในดวงของคุณเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะกลับมาอยู่ในบ้านตัวเองเป็นเกษตรนะครับ ก็เรียกว่า สามารถจะการันตีได้เลยว่าคุณจะเจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดแล้วก็ไร้ขีดจำกัดด้วยนะครับด้วยความสำเร็จนั้นจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ราหูถนัดเป็นใหญ่เลยนะครับเช่น เรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับเรื่องต่างประเทศหรือปรัชญาความคิดที่ล้ำสมัยนะครับ ผมแถมให้อีกดาวครับตอนนี้เนี่ยดาวศุกร์อยู่ในราศีสิงห์นะครับอยู่ในตำแหน่งที่3แก่ลัคนาก็คือ ในภพสหัชชะนะครับ เรียกว่าได้ปทุมเกณฑ์ด้วยนะครับ ปทุมเนี่ยมาจากดอกบัวครับ แปลว่าเป็นตำแหน่งดาวที่ส่งผลให้เจ้าชะตามีเสน่ห์เป็นที่รักใคร่แล้วก็เป็นที่ยกย่องของคนทั่วไปนะครับ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเลิศประเสริฐอย่างยิ่งนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภพปุตตะภพตนุภพสุภะเนี่ยนะครับ ทั้งความคิดนะครับ เรื่องของสติปัญญาเรื่องศีลธรรมนะครับ ก็จะพาไปสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนหรือการศึกษาในระดับสูงได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยแม้ว่าคุณจะ เรียกว่าได้พลังจากดาวอังคารมาที่เป็นปรเกษตรเป็นประไม่ได้มีความมั่นคงหรือเข้ามาเป็นช่วงๆนะครับ ไม่ได้แบบว่ากล้าหาญแข็งขันแบบพลังของดาวอังคารมากนัก แต่ด้วยพลังในมุมตรีโกณเนี่ยเรียกว่ามุมของพฤหัสบดีและราหูเนี่ยเขาก็จะส่งพลังที่ดีนะครับ ส่งกระแสที่ดีกลับไปให้ดาวอังคารนะครับ แล้วก็ทำให้ดาวอังคารตรงนี้ส่งผลที่ดี แล้วก็นำโชคดีนำสิ่งที่ดีเข้ามาให้คุณได้นะครับ หากคุณแบบเรียกว่า มีไอเดียในการสร้างสรรค์ธุรกิจหรือต้องการจะทำอะไรลงทุนอะไรนะครับ แล้วก็ใช้ความรู้นะครับของดาวพฤหัสเนี่ยนะครับ แล้วก็เรื่องของ connection เครือข่ายของพระราหูมาส่งเสริมนะครับ เรียกว่าก็จะทำให้คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจในสิ่งที่คุณอยากจะทำอยากจะลงทุนได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเส้นทางโรดแมปไปสู่ความสำเร็จของคุณได้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันในวันนี้ขอฝากคำคมจากออสการ์ไวลด์ไว้นะครับ ท่านได้กล่าวว่าจงเป็นตัวของตัวเอง อย่าพยายามไปเหมือนใคร เพราะตัวตนแบบของคนอื่นๆ มีคนได้เลือกเป็นไปหมดแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราครับ โหรชัดๆโหราศาสตร์7 นอกจากนี้ถ้าต้องการสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่มขอบคุณและเลือกอุดหนุนสินค้าใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ